สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านะครับ อยู่ปรากฏอยู่ในพระธรรมเอสเธอร์บทที่สี่ข้อ สิบสามถึงสิบสี่ โมระเดคัยจึงบอกเขาให้กลับไปทูลต่อพระนางเอสเธอร์ว่าอย่าคิดว่าเธออยู่ในราชสำนักจะรอดพ้นได้ดีกว่าพวกยิวอื่น เพราะถ้าเธอเงียบอยู่ในเวลานี้ ความช่วยเหลือและการช่วยกู้จะมาถึงพวกยิวจากที่อื่นแต่เธอและครัวเรือนบิดาของเธอจะพินาศที่จริงเธอมารับตำแหน่งราชินีก็เพื่อยามวิกฤตเช่นนี้ก็เป็นได้นะใครจะรู้ พี่น้องครับเบื้องหลังพระวจนะของพระเจ้าตรงนี้นะครับ เวลานั้นเนี่ยคนอิสราเอลนะครับตกเป็นเมืองขึ้นของ มีเดียเปอร์เซียนะครับก็ แหม ก็เป็นสภาพที่น่าสังเวชนะครับคนยิวเนี่ยมีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แต่ต้องไปเป็นทาสมีสภาพที่สังเวชเนี่ยก็เพราะว่าการไม่เชื่อฟังพระเจ้านะครับ แล้วก็มาถึงของยุคราชินีเอสเธอร์นะครับเวลานั้นเนี่ยก็มี ผู้ชายคนหนึ่งชื่อฮามานนี่เป็นทาสของไอ้เชื้อสายของอากักนะครับ เกลียดชังอิสราเอลอยากจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนอิสราเอลอากักเนี่ยนะครับ อากักก็เลยวางแผนอยากจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนอิสราเอลเรื่องอย่างเงี้ยก็ไปถึงหูของโมเรเดคัยลุงของเอสเธอร์ ลุงเอสเธอร์จึงให้คนไปบอกเอสเธอร์ว่าไงเอสเธอร์หลานรัก พระเจ้าวางเจ้าไว้ตำแหน่งนี้นะ วางลูกไว้ตำแหน่งนี้นะ ก็เพื่อ จะช่วยกู้คนอิสราเอล อย่าไปคิดว่าอยู่เฉยๆเสวยสุขตัวเองไม่ได้ ลูกถูกกำหนดมาจากพระเจ้าเพื่อให้ช่วยชนชาติของลูกพี่น้องครับเรื่องราวของเอสเธอร์ที่ถูกวางตำแหน่งไว้ตำแหน่งราชินีเพื่อจะช่วยเหลือชนชาติอิสราเอลเนี่ยให้บทเรียนพวกเรานะครับที่ยิ่งใหญ่นะ อยู่สี่เรื่องด้วยกันประการที่หนึ่งนะครับ เรื่องของเอสเธอร์กำลังจะบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคริสเตียนคนที่เป็นคนของพระเจ้าไม่มีคำว่าบังเอิญครับไม่มีคำบังเอิญ พระเจ้ามีแผนการ นะคำว่าบังเอิญเนี่ยไม่ปรากฏอยู่ในพจนานุกรมของคริสเตียน ทุกอย่างอยู่ภายใต้ครอบครองการดูแลการควบคุมของพระเจ้าทั้งสิ้น นะครับดังนั้นเนี่ยเป็นการปลอดภัยที่สุดครับถ้ามนุษย์คนหนึ่งจะยอมอยู่ภายใต้ครอบครองพระเจ้าเพราะทุกอย่างของเขาไม่มีคำบังเอิญ โลกใบนี้นะครับเขาคิดว่าหลายสิ่งหลายอย่างโลกนี้เกิดขึ้นในบังเอิญอันนี้เป็นความคิดคนโง่เขลาครับสดุดีบทที่สิบสี่ข้อหนึ่งบอกว่าคนโง่เขลาลำพึงตนลำพึงในใจของตนว่าไม่มีพระเจ้า พี่น้องครับ ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่บังเอิญเลย ดูครรภ์ของบรรดาสิครับ นะ คุณแม่คนหนึ่งนะครับ กว่าจะทอครรภ์เป็นรูปร่างของเด็กทารกอัศจรรย์ไหมครับ บังเอิญเหรอครับ กินส้มตำเข้าไปกินไก่ย่างเข้าไปกินข้าวเหนียวไปมันมีมันมีเครื่องจักรหรือเอ่อ เครื่องปฏิบัติการอยู่ในท้องของคุณแม่นะครับ ดึงส้มตำมาเป็นเส้นผมดึงส้มตำมาเป็น <laughs> ลูกตาเป็นหัวนมเป็นเล็บเป็นนิ้วเป็นฝีปากเป็นฟันอุ้ยอัศจรรย์มากๆครับ อย่างนี้นะครับไม่ใช่มีคำว่าบังเอิญเลย พระเจ้าเป็นผู้สร้างยิ่งกว่านั้นอีกไม่เพียงแต่ร่างกายมนุษย์ไม่มีคำว่าบังเอิญทุกอย่างในโลกนี้จักรวาลนี้ถูกสร้างไม่ใช่บังเอิญมีแบบแผนมีกำหนดมีการออกแบบอย่างยอดเยี่ยมยิ่งกว่านั้นอีก ชีวิตของคนที่พระเจ้าสร้างยิ่งไม่มีคำว่าบังเอิญเลยครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนโดยเฉพาะคนของพระองค์นะครับ ไม่มีคำว่าบังเอิญจะเป็นผลดีทั้งสิ้น เรื่องราวเอสเธอร์อย่างที่หนึ่ง เพื่อจะชี้หรือเตือนสติพวกเราคริสเตียนให้รู้ว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่มีคำว่าบังเอิญ วันพรุ่งนี้ของเราพระเจ้าจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับอย่ามีใจขมขื่นต่อพระเจ้า ถ้าวันพรุ่งนี้นะ พระบิดารู้ดีว่าเราทนไม่ได้ ไม่เป็นผลดีแก่ลูกของพระองค์ รับรองพระองค์ไม่ให้เจอแน่นอนครับ ถ้าพระองค์ไม่เจอแสดงว่าผลดีเป็นผลดีเราทนได้นี่คือบทเรียนอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองครับพระธรรมเอสเธอร์กำลังจะพูดว่าอะไร พระเจ้าไม่เพียงแต่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคริสเตียนไม่มีคำว่าบังเอิญเป็นผลดีอย่างที่สอง พระองค์รู้ดีว่าคนไหนเหมาะสมกับตำแหน่งไหน เหมาะสมกับตำแหน่งไหนพี่น้องครับภาษาอังกฤษบอกว่า put the right man in the right place in the right job ก็คือวางคนให้ถูกจุด พระองค์ทรงทราบดีว่าคนของพระองค์ คนไหนเหมาะกับตำแหน่งไหน ฮะวางไว้ตำแหน่งที่เหมาะสมท่านทราบไหมครับ สารศาสตร์เรื่องเกี่ยวความบาปมีสี่อย่างหนึ่ง ชีวิตที่ทำไมครับไม่ถูกวัตถุประสงค์พระเจ้า สองต่อต้านพระประสงค์นิรันดร์ของพระเจ้าสามใช้อิสระในการเลือกในทางที่ผิดสี่คืออะไรครับก็คือไม่รักษาตำแหน่ง ที่พระเจ้าทรงวางไว้ พี่น้องครับ หลายครั้งมนุษย์เราเนี่ยที่ทำผิดบาปต่อพระเจ้าเพราะไม่รักษาตำแหน่งที่พระเจ้าทรงวางไว้พระเจ้าให้เป็นคนมันอยากเป็นพระเจ้าพระเจ้าอยากเป็นผู้ชายมันดันกลายเป็นผู้หญิง พระเจ้าสร้างให้เป็นผู้หญิงอยากเป็นผู้ชาย พระเจ้าสร้างให้เมียอยากเป็นผัวสร้างให้ผัวอยากเป็นเมีย ฮะสร้างให้ลูกกับอยากเป็นพ่อแม่ สร้างให้เป็นมนุษย์ที่อยู่ใต้กฎพระเจ้าอยากเป็นพระเจ้าสร้างกฎขึ้นมาเองนี่คือความหยิ่งยโสโอหังก็คือทำไมครับเหมือนมารซาตานนะครับไม่รักษาตำแหน่งของมัน นะครับสำหรับเราที่เป็นคนของพระเจ้าเป็นลูกพระเจ้าเราต้องรักษาตำแหน่งนะครับพระเจ้าวางเราไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ เชื่อเถอะพระเจ้าวางไม่เคยผิดพลาด เราถูกวางตำแหน่งไหนพระเจ้าวางไว้เหมาะสมจริงๆครับ ดังนั้นบทเรียนของเอสเธอร์บทที่สองเนี่ยพระองค์วางนางเอสเธอร์ไว้บนตำแหน่งของราชินี เหมาะสมครับ เอาไปวางไม่ได้เพราะพระนางสวยเราไปวางได้ไง เราไม่ใช่แน่นอนในสายพระเจ้าไม่มีใครสวยขี้เหร่แล้วครับสวยหมดในสายพระเจ้าแต่พระนางเอสเธอร์มีรูปลักษณ์ที่สวยงามตามมาตรฐานโลกพระเจ้าวางไว้ตำแหน่งนี้เพื่อทำไมครับทำให้แผนการพระเจ้าสำเร็จนี่คือประการที่สองประการที่สามครับ เรื่องราวเอสเธอร์เพื่อจะพูดถึงอะไรพูดถึงว่า สำหรับชีวิตของคนที่เป็นคนวงทั้งสิ้นนั้นไม่ว่าเขาอยู่ตำแหน่งเล็กหรือใหญ่ขนาดไหนทุกคนล้วนแต่มีส่วนในแผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งพี่น้องครับเคยต่อภาพจิ๊กซอว์นะครับภาพสวยๆโอ้ยภาพสวยมากแต่ถ้าขาดจิ๊กซอว์เล็กๆอยู่ตัวเดียวนะครับมันก็ไม่สมบูรณ์แบบดังนั้นพี่น้องอย่าดูถูกตัวเอง อย่าดูถูกตัวเอง ไม่ว่าท่านจะเล็กน้อยขนาดไหน ท่านเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่สำคัญของแผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แล้วจำประโยคนี้ของผมไว้นะครับ งานอะไรก็แล้วแต่ ที่เกี่ยวข้อง กับพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ไม่มีคำว่าเล็กน้อย แม้กระทั่งน้ำแก้วเล็กๆแก้วหนึ่งให้กับผู้รับใช้ผู้เล็กน้อย ของในแผ่นดินของพระองค์ดื่ม ก็ขาดบำเหน็จก็หาไม่ได้จำเอาไว้เลยครับ งานอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ไม่มีคำว่าเล็กน้อย พี่น้องครับ พระเจ้าวางตำแหน่งไว้เหมาะสมและให้เรามีส่วนในแผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านี่คืออย่างที่สามต้องจดจำเอาไว้ครับอย่างที่สี่สุดท้ายครับ เรื่องราวของเอสเธอร์เพื่อจะบอกว่า ในท่ามกลางแผนการที่ใหญ่ของพระเจ้าที่พระเจ้ากำหนดให้เราทำนั้น มีแต่เพียงเราเท่านั้น ที่สามารถทำได้ พี่น้องครับมีแต่เพียงเราเท่านั้นที่สามารถทำได้ คนอื่นทำไม่ได้พระเจ้ากำหนดไว้ให้กับเราโดยเฉพาะเลยครับ คนอื่นทำไม่ได้ เรื่องที่ช่วยคนอิสราเอลพ้นจากการถูกฆ่าล้างโคตรของฮามาน ก็มีแต่เอสเธอร์ที่ทำได้ ดังนั้นเนี่ยศาสนศาสตร์บอกคุณหลักการพระคัมภีร์บอกเรา บอกว่าไงครับ ถึงแม้เราจะเป็น ส่วนหนึ่งในแผนการที่ใหญ่ของพระเจ้าแต่มีงานชนิดเดียว ที่พระเจ้ากำหนดให้เราทำ คนอื่น พระองค์ไม่ให้เราไม่ให้ทำให้แต่เราทำเท่านั้น หน้าที่ของเราก็คือทำไมพยายามหาให้พบว่าพระเจ้าต้องการให้ทำอะไร งานนั้นอาจจะเป็นงานอย่างเดียวที่พระเจ้าจะทำในโลกใบนี้ก็ได้ นะครับ ตอนนี้บางคนก็พยายามค้นหาค้นหา สัตย์ซื่อติดสนิทกับพระเจ้าครับ บางทียังไม่ถึงเวลาที่พระเจ้าอยากให้คุณทำงานชิ้นนั้น พระองค์กำลังใช้เหตุการณ์ต่างๆสถานการณ์ต่างๆในที่คุณเผชิญอยู่เวลานี้เพื่อจะสร้างคุณสร้างเรา เพื่อเราจะไปถึงจุดนั้น เพื่อจะทำงานที่พระเจ้ากำหนดให้เราเพียงคนเดียวนั้นที่ทำได้ นั้นพี่น้องครับรักษาความสัมพันธ์พระเจ้าติดสนิทพระเจ้า และเมื่อวันนั้นมาถึงเราจะรู้ท่านจะรู้ทันทีว่าพระเจ้าอยากให้ท่านทำอะไร พี่น้องครับ ผมจะจบลงด้วย คำพยานที่ผมเคยฟังเกือบสามสิบปีมาแล้วครับ อาจารย์ท่านหนึ่งอาวุโสเดี๋ยวนี้ท่านเสียชีวิตแล้วนะครับท่านเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนคิดธรรมแห่งหนึ่งที่ไต้หวันมีชื่อเสียงมากนะครับ ท่านได้บอกว่าแต่ก่อนเนี่ย ตอนที่ท่านเป็นเด็กไต้หวันตอนนั้นก็สงครามโลกใหม่ๆเลยครับนะ ก็มีมิชชันนารีนะครับฝรั่งเป็นสตรีนะครับมิชชันนารีสตรีฝรั่งนะ มาจากอเมริกาอ้วนก็ร่างท้วมพอสมควรไม่ใช่อ้วนนะฮะขอโทษร่างท้วมพอสมควร ก็มารับใช้มาเปิดคริสตจักรแล้วประกาศข่าวประเสริฐที่ไต้หวัน นะครับแล้วก็หน้าที่ท่านก็คือสอนระวีเด็ก เด็กก็ดื้อจริงๆครับสมัยเด็กไต้หวันน่ะก็ล้อท่านไอ้ฝรั่งหัวแดงไอ้ผีหัวแดงเนี่ยล้อท่าน ท่านก็ยิ้มท่านแสดงความรักนะครับ และท่านก็สอนเด็กแล้ววีเด็กสอนอังกฤษสอนพระคัมภีร์ขอให้เด็ก เด็กตั้งหลายสิบคนนะครับแต่ท่ามกลางที่เด็กท่านสอนนะนะท่ามกลางเด็กๆเหล่านั้นที่ท่านสอนนะครับก็มีแค่อาจารย์คนนี้คนเดียวที่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ที่จริงอาจารย์บอกว่าอาจารย์นี่ดื้อที่สุดนะไม่น่าเชื่อ พระเยซูคริสต์ได้แต่ท่านก็เป็นคนแรกที่เชื่อและเป็นคนเดียวซะด้วยในกลุ่มนั้นที่เชื่อพระเยซู นะครับหลังจากมิชชันนารีท่านผู้นี้ ทำงานในไต้หวัน สิบกว่าปีนะครับผลงานก็ไม่เข้าทางหน่วยงานนะครับไม่เข้าตาอะไร มาไต้หวันสิบกว่าปี นำเด็กรับเชื่ออยู่คนเดียว หน่วยงานก็เลยทางท่านกลับไปที่อเมริกา พอท่านไปท่านก็คิดมากนะครับ เป็นโรคซึมเศร้านะครับสุดท้ายท่านก็ จบชีวิตด้วยการกินยาตาย นะครับ บางคนก็ถามว่าไอ้คริสเตียนฆ่าตัวตายได้เหรอ ผมก็ต้องถามว่ามันอยู่ในกรณีไหนล่ะ ถ้าเขาเป็นกรณีปกติเขาจะฆ่าตัวตายเหรอคริสเตียนจะฆ่าตัวตายเหรอ นะครับอันนี้มัน เป็นเหตุการณ์ภาวะที่เป็น เกี่ยวกับทางจิตนะครับเกี่ยวกับความกดดันเกี่ยวกับความเครียดจนทำให้เกิดโรคซึมเศร้าแล้วก็นำไปสู่การฆ่าตัวตาย นะ อาจารย์ท่านเนี่ยเมื่อได้ยินว่ามิชชันนารีของท่านเนี่ยที่นำท่านรับเชื่อฆ่าตัวตายท่านเสียใจมากแต่ท่านก็ยังติดตามพระเจ้า จนวันหนึ่งทำไมครับท่านก็เรียนเข้าเรียนพระคัมภีร์และพระเจ้าก็นำท่านเป็นนักเทศน์ฟื้นฟู เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐจนวางตำแหน่งท่านไว้ในตำแหน่งของผู้อำนวยการบุกเบิกโรงเรียนพระคริสตธรรมที่ดีหรือใหญ่แห่งหนึ่งในไต้หวันเลยครับ แล้วท่านก็พูดประโยคหนึ่งท่านบอกว่า ผมรู้แล้ว งานที่พระเจ้าให้มิชชันนารีผู้นั้นที่นำผมรับเชื่อทำงานเดียว ก็คือ นำผมรับเชื่อพระเยซู เพื่อให้ผมเป็นท่อพระพรต่อไป ท่านทำงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆ พี่น้องครับ งานที่พระเจ้าให้กับท่านท่านตำแหน่งที่ท่านพระเจ้าวางให้ท่านไว้ ไม่มีคำว่าบังเอิญ พระองค์รู้ว่าท่านเหมาะสมกับตำแหน่งไหน พระองค์อยากให้ท่านมีส่วนในแผนการที่ใหญ่ของพระเจ้า และ พระองค์กำลังสร้างท่าน ให้มี ชีวิตที่พร้อมจะทำงานที่พระเจ้ากำหนดให้ท่านเพียงผู้เดียวเพียงผู้เดียวนั้นทำ คนอื่นทำไม่ได้ คนอื่นทำไม่ได้พระเจ้ากำหนดให้แก่ท่านนั้น หวังว่านะครับ ท่านจะติดสนิทกับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและอย่าดูถูกตัวเอง พระเจ้าทรงรักท่านวางตำแหน่งท่านไว้ในที่ที่เหมาะสมและ เมื่อท่านเป็นเช่นนี้วันหนึ่ง ท่านจะรู้ว่า พระเจ้าทรงวาง ตำแหน่งนั้น ให้ท่านทำ คนอื่นทำไม่ได้ คืออะไรเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ใหญ่ ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอวันนี้ สันติสุขและความรักพระคุณของพระเยซูคริสต์พระบิดาพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับท่านนะครับสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรครับ